ตูได้อะไรเอ่ยวันนี้อืมแต่สันตูใส่ได้สันตูได้อะไรคะชาโค้่าค่ะไม่ใส่ค่ะก็ใส่เมื่อกี้ลเลยนะเฮ้เรียนใส่ปลาลอย่นแย่เตโลหมู่บ้านไอศครีมสองสามกองสวัสดีอีกรอบค่ะข้างในก็ถ่ายไม่ได้นะคะ เปิดแพงแตกบึมบึมอยู่นะคะนะคะไปไหนต่อยังมีอะไรกระถางดอกใหม่เลยมันนี่ร้านมือสองครับแล้ก็อึกงต้อยต่อเอากีนี่จ้ะอากีไม่ต่ลูกเกย์โวยีกิดอะไรขึ้นแ่อากีกักตัวแต่กินนี่วิสตัวแต่ กกบบเปิดซีโมงปีสบายสามคนสิตตกด้นี่่เซียนเอฟเฟกต์หลายหมดติแยเปอนตกมานี่าไปซื้อกระเพ<อ>าแต่ส้อตานานมเรดีล่กาลกป้เยตก่สวยกันนอนนี่ซูนเบลียนตาม,ม,านมันนย,<อ>ย แด้ทามาสกินสปาเกตตีบอกินกินไม่สัน่นเราะฉะแล้วพอกินก็สิหายนาัเดี๋ปวเวลานมือสองมาจากด้โซเฟียเสือกัดตัวหนึ่งเขาได้กรอบรูปกรใสกรอบรูปให้ลูกโรงแ้ว พนตะกับเลซ่กไแปแม่เลยรอสร้าตัแดนของเลนอันนึงร้านมือสองนะคะเราไปช้อปปิ้งมาร้านมือสองแล้ก็ได้อะไม่ตมือส้างตัวอกซิปเยอะอกซิปแมโซเฟียออนอุกซิสร้างตัวล้วนดลีก อเ,เอลี่กับมุตสอฟเนาสไซเอเนมมนโซฟีซิเซ็นเซอร์ร่าบาโซฟิพิตาซาดาเซันมิโลซ่า,า,า,ารรไปก็ไปยุลานมือสองลนะไปฟังปะเพิดอีลีเปิดเพลงแตกบึมบึมบึมย้อยจะเป็นสูงังนะ้งเนาะเจ้าก็ไดา Siinä Joo. Uunissa. Mitä, grilli vai? Ei tekee uni. No, Joo, se on uni, kun ulkona on kylmä. Minä haluan jäädä. Uh -huh. on, niin on niin kuuma vielä. Ja faula, odota vähän. Ja faula, ei vaikka muu. Älä pistä koko ajan auki. Puoliksi auki. Se... Puoliksi. Tää on niin kuuma. Kuolet! Niin paljon! Se on hyvä. Se on, nyt ei enempää. Ei, ei, äiti. Santu, me lentä Ylemmäs. Pitkä toinen. Ylemmäs. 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 No, on niin ihan sama tussi... Ei, hän ei kumaa, vaan hän keksi. Siellä Ei, mä voi jäädä sinne. Siellä kuumaa. verran.

Siinä on nanghaa, ne luettelee meidän Mä Se on ottaa autossa. Ei. Moi. Ei mä voi jää sinä yksin. Miksei? Äiti huoli. No ei tapahdu mitään, ei kestä kauan. Minä, olkin, minä olen monta kertaa ollut yksin. Ei, mennään äkkiä. Ei. Tuun nyt sinne. Ei. Eh. Sitten anna äiti pehmeille lupoja. Äiti palaa takaisin kirpputorille. สิไม่ยูน่เราพูดเดียวเังไหเอามาเดี๋ยวสติแกไั้เอาไหมเอาแซ้ไเอาไม่ปี๊ก็บซนเตเรนุสอ๊ีีดมาลอยาละซเฟียกัก่งมันจะเส้นเดียวบุกค แม่นเดีแม่นนเซนโซเฟียสน้ำมสิ่โอเคตาะราตาลาเตกไปสั้นตส่น้มันนไม่ให้ขายขวดได้เลยได้ตั้งยี่สิบได้ตั้งยี่สิบสลึงตามาสั้นตูปลาละกานปกวดไปขายเร็วๆ

เอาปุ๊กเอาเอาโตเอาเอาโอเคน้องนี่สาวดอกเอาสั้นตูลงไปลดน้ำกันเอาไม่ดูสิลูกเอาไม่ดูสิเอามานี่หน้าตาตันนี่สั้นตูได้ของเล่นนะคะอ่าอย่าหลบแล้วคุณโซเฟียก็ได้เสื้อตัวนี้ค่ะ ก็ได้ซื้อตัวนี้นะคะสกักอ่างมาน,นี่ๆมีก็มีถวยมีของโอลัมโบราณมีแก้วในราคาที่ไม่ได้น่าเกลียดสินะแล้วก็หนังสือนะคะหนังสือใครชอบอ่านหนังสือก็มาดูหนังสือคะ่ะมาใส่ขนมเนื สวยงามนี่เลยค่ะอันนี้ประเภทหนังสือเนอะซื้อไปหกืงอนมันรัพัว,พวกระสีหายดีป่ะหมอมก็น่ารักก็จ๊กอเป็นไงบอเซรามซ่าอันนี้นชาอิริดเนี่ยอันนี้มันราคาเท่าไหร่เนาออ๋อ โซฟีอันนี้กู้สิกาเปเลชใช่ไหมกักสีเอ,อรโรอถูกไหมอย่าหรือมีอะไรดาร์วีนอะไปโอเคมีอะไรดาร์วีนไดารวีนไหมโซฟีหาหนอยคุยว่ามาเรียหาเราคุณแม่ขามันไม่ได้จำเป็นนะลูกคอยว่าเออลูกกรบเปาถือเออเข็นมาเขียนมารถมา,มาสั้นตัวต้อนแต่เร็วๆของเ็ม shopping ปปของเต็มรถเลย อ๋อคอยก็บบยไปยางยางไปคอยไกลเขาเติมเขาเปิดเพลงนะคะทําไมต้องกลัวเสียงเพลงด้วยก็ได้เหตุผลว่าเราเราไม่แน่ใจว่าเพลงมันเปิดได้ไหมคะสั้นตุรูปสวยไหมดูสิศิลปะโซเฟียตุก๊กเกอไหมนี่ก็ตุรูปศิลปะทั้งหลายนะคะนี่ภาพจริงค่ะภาพวาดเลยนะคะอะไรคะ ของโคมไฟคู่มาสิกระโดดเ,<อ>เอ๊อออแต่พอสไป,สไปอันนี้เป็นของโบราณโบราณนะคะบางคนเขาเก็บของแบบคล้ายๆสไตล์โบราณนั่นสินะสะสมมันบ่สะสมหลายหลายไม่มีเงินเก็บก็มาขายต่อ ก็นาตีโซฟีตอตนะมุตเอตเร์วีสินี่ใช่ไหมคะสันตรีน่าแต่มีแต่สันตรีไซนา่นาแตอ่อะไรลูกคืออะไรโปกเกมอนใช่ไหม,อมของเล่นนิ่มๆโปเกมอนกรีรตโโปกเกมอนโปกเกมอนเปโซคุณก็หินตราราคาเท่าไหร่คะสันตัให้ดูสิคะ ส้นตูก็เนี่าเอลโตยา่าเท่าไรคะนี่แต่าา <4 S 2> บาทสูโรบาสกิตีไี 2> 1, 2, 3, 4, 4ยูโรใช่ไหมลูกสียูโรห้าสิบใช่ไหมบิสกิตตี้ียูโรห้าสิบนะคะส้นตูได้นี้นะคะของนล่กก็บอกรูปอดได้ไหมโอเคอแล้วส้นตู่ได้อะไรอีกส้นตูได้เสื้อนะคะส้นตูดได้เสื้อสองตัวนะคะ เอาแม่ดูสิลูกเอาแม่ดูสิเอามานี่หน้าตัดตันหนิสำหตับได้ของเล่นนะคะอ่าอย่าลบแล้วคุณโซเฟียก็ได้เสื้อตัวนี้ค่ะโซเฟียได้เสื้อตัวนี้นะคะสกัดอ๋อมานน่มานี่ก็ม,มีถ้วยมีของโบ,โบลามโบลาณนี่ แก้วในราคาที่ไม่ได้หน้าเกลียดสินะแล้วก็หนังสือนะคะหนังสือใครชอบอ่านหนังสือก็มาดูหนังสือค่ะามาใส่ขนมน้ของสวยงามนี่เลยค่ะอันนี้ประเภทหนังสือเนาะซื้อไปฮ็กเกอน์เลยมัน กูดก็สิหายดีว่ะหอมก็น่ารักก็จิกเอาไปนี่ะเสลล์น้ำชาอันนี้ชาอิริเดนเนี่อันนี้ราคาเท่าไหร่เนาะอ๋อโซฟีอันนี้กู๊สิกัปเปเลชใช่ไหมกั๊กสีเอรถูกไหมอือมีอะไรตัดไม่อะไปโอเคมีอะไรตัดไหม าราบีไหมโซเฟียหายคอยว่าไ่ได้หายเรา,า,าคุณแม่ขาไม่ได้จําเป็นนะ<ม>ลูกคอยว่าเออลูกเ,เอยว่าถือเออเขียนมาเขียนมารถมาสั้นตูนต้นแต่เร็ว,รวของตมช้อปปิ้งของเต็มรถเลยโอ้โหคอยกับบางย่งงางไปเขาไก่เขาเติมเขาเปิดเพลงนะคะทำไมต้องกลัวเสียงเพลงด้วยก็ได้เหตุผลว่า เราเราไม่แน่ใจว่าเพลงมันเปิดได้ไหมคะสั้นตุรูปสวยไหมดูสศิลปะโซเฟียตุก๊กกอร์ไหมนี่<อ>ก็ตุรูปศิลปะทั้งหลายนะคะนี่ภาพจริงค่ะภาพวาดเลยนะคะอะไรคะ<อ>ก็ได้คุณ<อ>แม่ได้นี่นะคะกรอบรูปคะ่ะกรอบรูปอันนี้เป็นเงินนะอันนี้แค่สองยูโรจากแค่เจสิบบาท นาีค่ะไปใส่แขนแขนฟ้าผนังมีหลูบอยู่แต่เราไมีใส่นะดูนะคะร้านมือสองกับของที่เราถูกใจนั่นแหละจะเป็นแก้วเป็นไอ้อย่างนะคะอ่าเสียงเพลงยิ่งพึ่งขึ้นนะคะถ่ายแล้วก็ไม่ได้เลยค่ะแต่ของดีๆอยู่นะ